เครื่องสับวัชพืชไอเทค รุ่นไฮสปีดคัตเตอร์ 53 ใบมีด ที่เด็ดใหม่แห่งวงการ รุ่นไฮสปีดคัตเตอร์พร้อมทำให้ทุกคนจัดการกับวัชพืชทุกประเภท ได้แบบหายห่วง จัดเต็มกำลังเครื่องยนต์ 7.5 แรงม้าส่งพลังและมอเตอร์ 4 แรงม้าทองแดงบริสุทธิ์ เร็ว แรง สะใจ การันตีโดยผู้ใช้งานจริง มีกรวยขนาดใหญ่ไว้ใส่วัชพืชผล ไม่ว่าจะสับหัวมัน สับฝักข้าวโพด ปรับใช้กับการสับฟาง ก็สามารถสับได้ไว สะดวก รวดเร็วมาก มีสะพานลำเลียงด้านหน้า ลำเลียงวัชพืชนำไปสับอัตโนมัติ ไม่ว่าจะสับกิ่งไม้ต่างๆ สับหญ้าเนเปีย สับทางมะพร้าว สับวัชพืชได้หลายหลากชนิด เพื่อนำไปเป็นอาหารสัตว์ รุ่นนี้ยังสามารถสับย่อยใบไม้ไว้ทำปุ๋ยได้อีกด้วย สับได้ละเอียดสุดๆ อัปเกรดใบมีดรุ่นใหม่ทั้ง 8 ใบมีดยาว หนา แข็งแกร่ง ทนนาน และชุดใบมีด 5 แฉก 45 ใบ ความถี่การทำงานสูง สินค้าจากไอเทคทุกเครื่อง ผ่านการตรวจสอบ QC ก่อนส่งไปถึงมือลูกค้า เพราะเราตั้งใจสร้างนวัตกรรมเหนือระดับ ใช้งานแล้วพึงพอใจแน่นอน เพียง 16,900 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นราคานี้มีจำนวนจำกัดด่วน 064-449-6593 หรือ 096-416-2992